เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขค่ะ รับฟังการบรรยายสรุป หลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์บริการสาธารณสุขที่ได้รับความเสียหาย และผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอเมืองจันทบุรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี นายแพทย์วิชัยเทียนถาวร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ได้เป็นประธานในการรับฟังการบรรยายสรุป หลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานการณ์บริการสาธารณสุข ที่ได้รับความเสียหายและผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอเมืองจันทบุรีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า และบุคลากรสาธารณสุขในพื้นที่ที่ประสบภัยให้การต้อนรับ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้เกิดน้ำท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน เจ็ด อำเภอ สามสิบเอ็ด ตำบล สองร้อยสามสิบสอง หมู่บ้าน ยี่สิบเจ็ด ชุมชน ประชาชนได้รับผลกระทบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน ซึ่งสถานบริการสาธารณสุขไม่ได้รับความเสียหาย แต่มีน้ำท่วมถนนบริเวณโดยรอบสถานบริการ และมีบ้านพักของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจันทนิมิตรได้รับความเสียหายจำนวน สาม หลัง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี มีบ้านพักนายแพทย์สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่เสียหาย ยี่สิบสอง หลัง พื้นและอาคารชั้นล่างของแฟลตที่พักเจ้าหน้าที่เสียหาย หนึ่ง หลัง รถยนต์ได้รับความเสียหายขณะออกปฏิบัติงานในพื้นที่จำนวน สี่ คันทั้งนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ได้บรรยายและชี้แจงด้านการดำเนินงานช่วยเหลือประชาชนด้านการแพทย์และสาธารณสุข การบริการจัดการด้านการแพทย์และสาธารณสุข การให้บริการรักษาพยาบาล หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การสนับสนุนยาและเวชภัณฑ์ให้กับหน่วยบริการ หน่วยงานหน่วยปฐมพยาบาล นอกจากนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี และหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ รวมถึงโรงพยาบาลพระปกเกล้า ได้ขอรับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่ อาคารสำนักงาน รถยนต์และบริเวณโดยรอบที่ได้รับความเสียหาย รวมทั้งสิ้น เก้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท